เมื่อครั้งที่เจ้าพระยาธรรมาธิกรนาธิบดีเป็นอธิบดีกรมศิลปากรในปี 2455 ได้สร้างอาคารที่ทำการในบริเวณวังหน้าพระลาน วังตะวันออกของพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นปราบปรปักษ์ คือตึกที่ทำการกรมศิลปากรถนนหน้าพระลานทุกวันนี้ ในสมัยที่หลวงวิจิตรวาทการดำรงตำแหน่งอธิบดีหน้าอาคารกรมศิลปากร มีรูปพระวิศวกรรมประทับเหนือแท่นเป็นสัญลักษณ์ถึงภารกิจที่เกี่ยวกับงานช่าง จนถึงปี 2480 จึงมีประกาศให้ใช้ดวงตรากรมศิลปากรใหม่ รูปพระคเนศอยู่ในวงกลมพร้อมด้วยดวงแก้ว7ดวงหมายถึงศิลปวิทยา7สาขาซึ่งเป็นหน้าที่ของกรมศิลปากร สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน